มาอันนี้เรา มาให้ลูกเพจนะครับผมจิ้มให้หน่อยครับว่าจะให้กูวีเปิดบล็อกไหนให้ของตัวเองบ้าง เรามาดูกันว่ากูวีจะ โชคดีหรือโชคร้าย กันดีกว่า ช่วยเลือกหน่อยครับผม1 2 3 4ครับผม1 2 3 4 2ครับโอเค เดี๋ยว เนาะ เหมือนคุยกัน2คนไม่เป็นไรนะเราเชื่อความเชื่อแรกของน้อง เอา1เอาเรียบร้อยแล้ว เอาไงดีอะ คุณเลสก็เคย บอกเลขที่ดี <laughs> ให้คุณเอิร์ธไปแล้วได้ต้องทอง มีใครให้มากกว่านี้ครับ1กับ2ครับ อันนี้เหลือ1กับ2แล้วอ่ะตัดไปช่วงหนึ่ง มีไหมครับมีใคร อยากให้เปิดกล่องไหนครับมีให้เลือกแล้วเหลือ1กับ2ครับผม เชื่อดวงผมอะ เอาไงดีอะ โอเค2เอาแล้ว เสียงส่วนมากนะครับผม2นะครับอันนี้1นี่เดี๋ยว เก็บไว้นะครับรอกล่อง3กล่อง4นะครับรอให้ ลูกเพจมาช่วยลูกเพจมาเอาตัวใบดีๆไปช่วยรีวิวดีกว่านะครับ มาแล้วมาแกะซองกันได้แกะอันนี้กันนะครับ เรามาเปิดของดูว่าเช็คดวงของเราบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ มาลุ้นกันว่ากูวีหรือ แอชจะได้ตัวอะไรไป อันนี้กูวีก็จะเปิดเร็วๆหน่อยเนาะ ไอ้ แหน่แน่นอย่างนี้มีตัวดีหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยว โอเคนี่คือเชื่อคุณสมหมายกับคุณเลชนะของคุณน้องสุวิทย์นะครับ มา22เปิดเลย เนาะไม่รอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีกล่องพรีเมียมรออยู่ ขออนุญาตกล่องไทย ให้ลุ้นสนุกสนุกกันก่อน มาซองแรกของกูวีจะได้อะไร ถ้าได้จูทองมานี่จะมีใครโกรธไหมฮะ โบบรุนเดวิชนะครับคูลาละ ฟอยครับผมเป็นคิงดรานะครับแล้วก็ชิเมเรียน เป็นแบบเลเซอร์ฮอลโลนะครับ มาดีมาดี มาดีมาดี โอ้ใส่ไม่ดีแหละไม่ตรง ถ้าได้ไม่ดีก็รับผิดชอบร่วมกันนะครับน้องสุวิทย์กับพี่สมหมาย เดี๋ยวเอาตัวใส่ โชว์ดีกว่าว่าได้ตัวอะไรบ้าง ได้มาเป็น มา ซองที่2นะครับของกูวีนะครับอันนี้เราเปิด เองเลย เป็นพลังพื้นฐานความมืดนะครับผมมาอิกะนะครับ โอ้ได้มาหาร3ด้วยน่ากลัวอีกแล้วทูแคชเปอร์นะครับ 2R ครับผมเป็นมารุยาคุเดะนะครับ โอเค มาจะเปิดให้ดูเลทนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างต่อกล่อง ถ้าได้ปิกาจูทองนี่เดี๋ยวมีส่วนลดให้อีก 2-3 กล่องเลยครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ 3R ครับเป็นดิวรันดอน VMAX ครับผม นี่คือเราได้3ซองเนาะก็ได้เป็น VMAX 1 นะครับ V1 แล้วก็ Laser Holo 1โอ้โหมีคนก็ถูกใจด้วยน่าจะเป็นคุณสมหมายแน่ๆแล้วไปกดได้ไหม ไปครับเป็นชาวเวอร์นะครับชิบะ แต่เสียงสะท้อนนะครับเป็นแดนดิ แล้วก็เป็นรุรีนะนะครับ เป็นแบบเลเซอร์ฮอลโล จะบอกนะว่าเลเซอร์ฮอลโลจะมีทุกแบบเลย โหจะโหดไปนะเนี่ย สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็กล่อง3ยังว่างอยู่นะครับอันนี้เป็นกล่องส่วนตัวของกูนะครับเรามา ลุ้นด้วยกันนะ มาดูกันว่าเราจะได้ ชูทองหรือเปล่านะครับ ไทเรสึนะครับวีโด ทางยอดหิมเขาหิมะ 2R ครับเป็นกาล่าไฟเยอร์วีนะครับแล้วก็เป็นเลเซอร์ฮอลโลโคคูน ต้องดูเลทนิดนึงเนาะ แล้วก็เห็นในเพจเขาบอกว่า ลุ้นใบดีแล้วต้องมาลุ้นว่ามันมีขีดหรือเปล่า ใช่ครับ ของผมนี่ SR คำสั่งบอสนี่ ขีดยับเลย เด่นมาก ไม่ได้เอากลับมาด้วยดิอยู่เอ้ยกลับมาวะไม่ได้เอากลับมาเนาะพอดีอยู่ที่หนึ่งนะครับ มาต่อไปครับผมเป็น Energy นะครับซีดัชนะครับคอเรียและ รุลีนะนะครับเป็นสเปียร์แบบฟลอยนะครับผม สวัสดีเจ๊คนดูนะครับผมนี่เรามาเช็คดวง กูวีก่อนโดยให้ ลูกเพจช่วยนะครับ พลังพื้นฐานน้ำนะครับนาเกะสึเกะซารุนะครับเดนเดนนะนะครับลูกโป่งแล้วก็ เป็นยูกิเมเนโกะนะครับเงียบเลย สวัสดีเจ็ดคนดูนะครับผมเรายังมีกล่องพรีเมียมคอลเลกชันนะครับยังว่างอยู่แล้วก็จะเปิดกันวันนี้เลย ก็ถ้าใครสนใจไปจับจองกันได้นะครับ มีทางพื้นฐานมืดนะครับอีบุยพลังงานจู่โจมต่อเนื่อง มาสเตอร์นะครับและฟอยครับผมเคนทารอช เนี่ยเปิดของตัวเองจะเปิดเร็วๆนิดนึงเนาะ หกคนดูนี่น่าจะมารอไม่รอซ้ำก็รอเหยียบย่ำ <laughs> เราจะเปิดลุงเปิดทองให้ได้ ลิซาโดะนะครับเทปโปโอ กล้องส่องทางไกลนะครับ 3R ครับเป็นบักเด็กร่างขี่ม้าขาวนะครับ CSR เป็นคารามาเนโล เนาะมันจะมีเหมือนจะมีบล็อกหนึ่งนะครับจะมีบล็อกหนึ่งจะมีซองหนึ่งอะที่เป็น CHR ที่มากับ VMAX นะ ที่ดู ที่เปิดมา 6-7 กล่อง มันจะเป็น CHR ใบแรกของกล่องนี้ด้วยที่ได้ ขายไหมครับอันไหนเอ่ย สนใจไปไหนครับคุณสวิตม้าขาว อ๋อ ที่จริงม้าขาวพี่ก็มีตั้งแต่บล็อกไอ้นั่นเลยนะไอ้ หอกหิมะขาวอะ ต่อไปครับเป็นซันจิมุชินะครับพลังงานจู่โจมครั้งเดียว เมลอนนะครับและ 2R ครับผมปิกาชูก็มา โอ้โห2ใบติดครับ เปิดกี่กล่องแล้วครับอันนี้เป็นกล่องไงอ่ะเป็นกล่องพักเบรกครับผมให้ ทุกคนดูดวงของกูบีก่อนนะครับว่าดวงเป็นไงบ้าง <laughs> แล้วก็อยากเปิดเองนะครับ ให้ทุกคนเป็นคนช่วยเลือกกล่องให้นะครับพี่แอด นี่ผมมีไหมบัคเด็กขี่มาขาว ทองแล้วเดี๋ยวรอเนี่ยผมก็จะเปิดหาจูทองอยู่ มาลุ้นกันได้นะครับผมถ้าได้จูทองก็ได้ครับผม แจ๋วๆเลย ก็อยากได้เนาะทุกคนก็อยากได้อยู่นะครับ คาเงะโบรุนะครับกาลาบาริโอโครุนะครับผมไหเปี่ยมบัลลังก์และสามาครับ แบ็กกี้ครับผม ว้าวทำไม บล็อกนี้มาคู่บ่อยจัง เลเซอร์โฮโลมา 5 ใบแล้วครับผม VMAX ตอนนี้มา 3 ใบแล้ว แล้วก็ V มา 3 ใบ ใกล้กล่องดอนยังครับ เดี๋ยวต่อไปเลยครับผม ใกล้แล้วครับ <laughs> เฮียรออยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง เผื่อใครสนใจเพิ่มนะครับ ก็ Premium Collection เนาะ ใครสนใจก็สามารถจับจองเพิ่มได้นะครับ ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ พอดี ที่เปิดได้เพราะว่ากูบีมาเหมานะครับ กูบีนี่แหละ พลังงานโลหะนะครับ ยูกิโน อาริอาโดชนะครับ พลังสังหรณ์ของเซโลล่านะครับผม แล้วก็เคสเซเลีย เงียบเลย ต่อไปครับ 2เท่าไหร่เลยไม่รู้นะ พลังงานพื้นฐาน พืชนะครับ คิมแกน อิชิอิจินนะครับ เชือกหลบหนี และ 2R ครับผม นิมเฟีย V ครับผม มีใครสนใจนิมเฟีย CSR VMAX ไหมครับ 3 ใบดอนเนาะ 5 กล่อง สวัสดี7คนดูด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดกล่อง VMAX ไคแมก ของ กูวีเล่นอยู่นะครับผม เพราะว่ามันไม่เต็มอ่ะ ก็เลยมาเปิดเล่น CHR คิมแกน เท่นะเนี่ย ตอนนี้มา CSR 2 แล้ว ส่วน ตัวกล่อง Premium Protection นะครับ เราก็จะ สุ่ม เบอร์ในแต่ละซองกันไปเรื่อยๆจนถึงซองสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดทองนะครับ มากาล่ามัตสึกุมะนะครับ ซายาโนโมรุนะครับ คู่มือนักล่า และ 2R ครับผม เป็นกาล่าฟรีเซอร์ แล้วก็ Energy Watch ว้าว กาล่ามาครบแฮะ เอ้ย มาล่ามา2แล้วนะครับ ตอนนี้ V มา5นะครับผม VMAX 3 เหมือนเรท VMAX จะเต็มแล้วนะ มาต้องมาบ้างแหละ Energy สายฟ้านะครับโมโคโค Energy Powerful ผู้ฝึกนกนะครับและ ชูออกสตันนะครับ เหลืออีก5ซองนะครับผมยังไม่มาเลยนะครับทั้ง SR CSR UR ก็ต้องออกแล้วแหละครับ มาครับเป็น ต่อสู้นะครับผมโปบรุนนะครับฮิโตคาเงะนะครับและ Memory Capsule นะครับ เป็น RR ครับเรโคซ่า เฮ้ยจริงดิ นี่จะบอกนะจะออกซองสุดท้ายอีกแล้วอะ หรือว่าไม่มีเลยวะเนี่ย <laughs> V มา5-6ใบแล้วนะครับ มาซองต่อไปแต่ CHR ก็ยังน้อยอยู่เลย ต่อไปครับเป็นพลังงานพื้นฐานนะครับความมืดนะครับดาคุมะ Energy Coating นะครับ Turf Stadium แล้วก็โคบัชออนเฮ้ยจริงดิ นี่เหลือ2ซองสุดท้ายแล้วนะ ยังไม่มีเลยนะ ยังไม่ออกกันเลยนะ ใจ อะไรครับเนี่ย เอามาแล้ว UR คาจิชูนะครับผมเมลซอนโมมินะครับเฮ้ยซองสุดท้ายจริงดิแอปเปิลแล้วก็เชน ลิมโบ เอาอย่าออกซองสุดท้ายอีกแล้ว แทบไม่ต้องแบบต้องลุ้นเลยว่าซองไหนซองท้ายเลย แล้วเงียบมากเลยนะ สำหรับบล็อกนี้ เป็นตัวอะไรนั้นมาดูกันนะครับ ตัวอะไรวะ เหมือนจะเป็น SR โยมามารุนะครับพัสหมุนวนทันเดอร์ครับและSR จริงด้วย เป็น ว้าวลางสังหรณ์ของอาเซโรล่า อันนี้ไม่เคยมีโอ้เสียหน้ามาคู่ โอ้โห สวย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 เลย อีอันนี้ของแอดเองนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับคำสั่งบอสอยู่ แต่เสียอย่างมีแค่ใบเดียว คืออะไรอ่ะไม่มี มี SR แต่ไม่มี CSR หรือว่ามีวะไม่มีนะ มาแล้วครับ คุณเอิร์ธเนี่ยของคุณเอิร์ธเนี่ยแลกกับผมไหม เอ๊ะเดี๋ยวอันไหนคุ้มกว่ากันวะเอ้ยของเราแพงกว่า อันนี้ของคุณเอิร์ธนะครับ นี่ดูชื่อ เบอร์1เลยเนี่ยมาซองเบอร์แรกเลยของกล่องนั้น และอีกกล่องหนึ่งก็ออกมาซองสุดท้ายเลย กล่องที่3จะเป็นของแอดเองนะครับ ก็จะเป็น ลางสังหรณ์ของอะเซโรรานะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวปิดก่อน คุณเอิร์ธโชคดีมากอะมาแบบซองแรกๆแล้วแบบเป็นอะไรที่มันเป็นสีรุ้งมันคล้ายๆสีรุ้งไง ผมก็คงคิดว่ามันน่าจะอะไรที่พิเศษมากอะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็น แต่อันนี้ของผมเนาะออกไปก่อน เอามาโชว์นะครับว่าแอดได้เอง นี่ สวยๆเลย น้ำมาครับเป็นขาวครับให้ดูอีกรอบนึง เจ้าของเบอร์เพิ่งมานะครับเขาลุ้นกันสุดๆอ่ะเพราะว่าตอนแรกมันเห็นประมาณเนี้ยอ่ะ แค่เนี้ยปุ๊บเอ้ย ไม่ลุ้งมันไม่น่ามีลุ้งเนาะมันก็คงเป็นทองแล้วแหละ ไปทำบุญด้วยอะไรมาครับเนี่ยดวงปีนี้คุณหมดแล้วนะครับ เล่นได้2เบอร์เนาะกล่องนั้น ของผมนี่เปิดมา6กล่องแล้วยังไม่เจอทองเลยแต่เจอ SR ไอ้3อันแหละ ขิงก่อนขิงก่อนคำสั่งบอสงี้ ถูกใจไหมครับถ้าถูกไม่ถูกใจก็ฝากไว้ที่ แอดได้นะครับ แอดรับฝากครับผมไม่คืนด้วย <laughs> ต้องมีค่าเรียกอย่าเพิ่งหมด <laughs> ก็เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวปีหน้ามาก็ต่อด้วยกล่องเลยนะ V Star อีกโอ้ยบาโบ เดี๋ยวชุดนี้ถ้าเป็น เราจะมีตัวภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ ร่วมสนุกกับเราได้นะครับผมโอเค